สวัสดีค่ะ ฉันครู โสพิศ Sopit channel ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำไวน์มะยงชิดลูกแป้งข้าวหมาก ลูกแป้งข้าวหมากก็เป็นลูกแป้งที่เขาใช้ข้าวหมากทั่วไปในตลาดใช้เนื้อมะยงชิดตัดแต่งแล้ว
ทำ จะ
500 กรัม น้ำ 1 ลิตร และแป้งลูกข้าวหมากเศษ1/4 เราจะนำเอาลูกมะยงชิดล้างน้ำ
แรก
เราไม่ปอกเปลือกนะคะ เราจะ ตัดฝานแต่เนื้อค่ะ นะคะ เปลือกเลยค่ะ เพื่อนไม่ต้องไปเสียเวลาในการปอกเปลือกนะคะ เดี๋ยวเราไปชั่งกันค่ะ เราตัดแต่งมะยงชิดเรียบร้อยเราจะไปต้มน้ำค่ะเพื่อน
นี้เรา
เพื่อที่จะ นำเนื้อมะยงชิดไปต้มน้ำตาลทราย 200 กรัม น้ำเดือดใส่น้ำตาลทรายเลยนะคะ น้ำตาลละลายนะคะเอาเนื้อผลไม้ใส่เลย นะคะ รสชาตินะคะ ระหว่างทำจากยีสต์ หวานกับรสชาติของ ทำจากลูกแป้งข้าวหมาก จะต่างกันนะคะ จากลูกแป้งข้าวหมากเนี่ยเขาจะนุ่มนวลกว่า อ่อนๆนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ จะแบบไหนและอีกอย่างมาทำด้วยลูกแป้งข้าวหมากเพื่อให้เพื่อนๆนะคะ หาซื้อยีสต์หวานไม่ได้ ได้ลองทำทานค่ะ เดือดพล่านแบบนี้แล้วนะคะ เราปิดไฟเลยค่ะ นะคะเขาเย็นในระดับอุณหภูมิห้องเลย
ให้
แล้วลูกแป้งข้าวหมากเนี่ยเราจะ บดนะคะ แล้วก็ใส่ไปในเนื้อน้ำผลไม้เลยค่ะ บ่มนานนิดนึงนะคะ บ่มนานกว่ายีสต์หวาน อันนี้น้ำมะยงชิดเพื่อน เย็นแล้วค่ะนะคะ เป็น อุณหภูมิปกติแล้วนะคะ เราก็จะมา ใส่ลูกแป้ง ลูกหนึ่งนะคะ แบ่งเป็น4ส่วนแบบนี้นะคะ เราก็จะแบ่งออกมา1ส่วน บดนะเพื่อนนะ นะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ เพื่อนก็ใส่ไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอปลุกเหมือนยีสต์ทั่วไปนะคะ เพราะลูกแป้งเนี่ยเขาจะไม่เสียง่ายเหมือนกับยีสต์นะ ใส่คนแบบนี้นะคะ แล้วก็นำใส่โหลได้เลย อันนี้เป็นวิธีการด้วย หมักด้วยลูกแป้งนะคะ ลูกแป้งข้าวหมาก เราใช้โหลพลาสติกได้นะคะ ค่ะ การหมักด้วยลูกแป้งข้าวหมากจะใช้เวลานาน กว่ายีสต์หวานนะคะปิดไว้อย่างนี้ค่ะ ให้อากาศเขาออกได้นะคะมีก๊าซออกไม่ได้นะคะ คือ ชื่อผลไม้แล้วก็อันนี้ด้วยลูกแป้งนะคะ ลูกแป้งข้าวหมาก อีกประมาณ1 สัปดาห์จะมาดูกัน ไวน์มะยงชิด ลูกแป้งข้าวหมาก15 วันแล้วเนี่ยเพื่อนดูนะคะ ได้แบบนี้เลยค่ะ หอมเพื่อนหอมมาก จะได้ไวน์ขาว สีออกเหลืองๆแบบนี้ นะคะ แรงมากค่ะเพื่อน แอลกอฮอล์แรงมากๆเราจะน็อกเลยค่ะ เราจะกรองแต่น้ำใสๆไปน็อกนะเพื่อนนะ น้ำ1 ลิตรนี่เวลาเราน็อกเสร็จแล้วเนี่ยได้ไม่ถึงนะคะของนะคะซากของ นะคะขาวๆไม่เอานะเพื่อนนะ เอาแต่ใสๆไปน็อก แบบนี้เลยค่ะ เพราะใสๆเราไปน็อกเนี่ยนะคะพอเราบ่มต่อ อีก 3-4 วันเขาจะตกตะกอนอีกรอบหนึ่ง แป้งข้าวหมากของเรานะคะ พอเพื่อนใส่เสร็จแล้วก็คนนะคะ พอสัมผัสหม้อไม่ได้เพื่อนก็ ยกลงเลยนะคะตั้งไปประมาณสัก5 นาที 6 นาทีก็ร้อนแล้วเราตั้งในน้ำร้อนนะคะเขาจะ ร้อนเสมอกันค่ะ เพื่อนดูนะคะความร้อนเขาเกิดที่ขอบหม้อแล้วค่ะ นะคะเขาสัมผัสจนร้อนจนเกิดขอบหม้อแล้ว แล้วเราก็สัมผัสไม่ได้แล้วนะคะร้อนมาก นะคะพอเลยค่ะยกลงจากหม้อน้ำร้อนได้เลยนะคะ เราจะต้องเอาขวดนะคะที่เราบ่มต่อเนี่ยมาล้างนะคะลวกน้ำร้อนทุกครั้งนะคะไวน์มะยงชิด ที่เราหมักด้วยลูกแป้งข้าวหมากน็อกแล้วนะคะตอนนี้อุ่นลงมาแล้วค่ะเราก็จะมาบ่มต่อค่ะเพื่อนกลิ่นก็หอมมาก ใส่ขวดนี้เลยนะ น้ำ1 ลิตรนะคะแต่จะเหลือไม่ถึงนะคะแบบนี้นะคะเพื่อน เราล็อกได้เลยนะคะ ล็อกให้สนิทเลยค่ะ นะคะเพราะว่า ยีสต์ไม่ทำงานแล้วหรือว่า ใน จำเป็นนะคะชื่อผลไม้กับวันที่เราหมักต่อผลไม้เราทำหลากหลายมากอีกประมาณ3 วันนะคะจะให้เพื่อนดูอีก ไวน์มะยงชิด หมักด้วยลูกแป้งข้าวหมากสีสันเพื่อนดูนะคะสวยมากเลยค่ะได้สีเหลืองทอง ใสน่าทานเราเคยทำหมักด้วยยีสต์ไปแล้ว แล้วมาทำหมักด้วยลูกแป้งข้าวหมากให้ดูอีกเพราะว่าลูกแป้งข้าวหมากเวลาเพื่อนทำเนี่ย ใช้เวลานานกว่ายีสต์นะคะ3 เท่าเลยค่ะลูกแป้งข้าวหมากนี่15 วันยีสต์ก็ประมาณ5 วันแอลกอฮอล์ ของลูกแป้งเนี่ย จะน้อยกว่าแต่ว่า รสชาตินุ่มนวล จะให้เพื่อนดู สีของน้ำใกล้ๆเลย นะคะได้ไวน์ขาวนะเพื่อนนะ สีใสสวยมาก ถ้าเราหมักด้วยลูกแป้งเนี่ยเพื่อนเขาจะมีการจับฝ้านะคะ เล็กๆนะคะ บางอย่างก็เยอะบางอย่างก็น้อยนะคะ ที่แน่ๆหอมค่ะ มีคนชิมค่ะเพื่อนมีคนชิม เวลาเราทำ ตกตะกอนดีแล้วเก็บนะคะ เวลาเก็บเนี่ย เพื่อนใช้ขวดน้ำได้เลย เก็บไว้นานๆก็ได้ เพื่อนรินเฉพาะใสๆนะคะ ตกตะกอนที่ก้นเราไม่เอา ไม่ต้องเต็มค่ะ ในปริมาณนี้ค่ะ สำหรับไวน์มะยงชิดที่หมักด้วยลูกแป้งเพื่อนนะคะ ได้ไวน์ขาวนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วอาจจะทำไม่ทันในปีนี้นะคะ หรือบางท้องที่มะยงชิดยังมีอยู่ ลองทำทานหรือเก็บสูตรแชร์ไว้ปีหน้าเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนชมแล้วชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะพบกับการแปรรูปผลไม้ในรูปแบบต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ